สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก 4 EP เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ประจำวันศุกร์นี้ ฟอเรสต์กับสเปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปฟอเรสต์กับสเปอร์ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนตี 3สเปอร์ทีมเยือนบุกต่อครึ่งควบลูกฟอเรสต์กับสเปอร์ครับ2ทีมจาก2โซนฟอเรสต์เป็นทีมโซนท้ายตารางอันดับที่16มีอยู่14คะแนน ส่วนสเปอร์เป็นทีมโซนกลุ่มนำอยู่อันดับที่5มีอยู่30คะแนน ผลงาน5เกมหลังสุดของฟอเรสต์ก็ต้องบอกว่าดูไม่ดีสักเท่าไหร่ครับเสมอ1แพ้4กำไรเกมเดียวขาดทุน4เกม ส่วนสเปอร์ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้3กำไร2เกมขาดทุนไป3เกม ส่วนการเจอกันของทั้ง2ทีมนี้ใน5เกมหลังสุดสเปอร์เอาชนะไปได้4ครั้งฟอเรสต์ชนะ1ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานของทั้งคู่ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายเลือกที่จะเชื่อใจสเปอร์ เพราะเป็นช่องเดียวที่เจ้าปรับราคาลดลงหมดครบถ้วนทั้ง5ราย ช่องเสมอขึ้น3ลง2ช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้น4ลง1เพราะนั้นพูเลือกสเปอร์ แฮนดิแคปที่สเปอร์บุกมาต่อครึ่งควบลูก เจ้าทั้ง5รายก็เลือกยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยส่วนช่องเจ้าบ้านบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยเพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ อยู่กับบอลต่อสเปอร์ นะบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานแล้ว ตามสเปอร์ไปเลยครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับวางใส่ต่อสเปอร์ ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2ถึง EP 4รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ